ซาร่า1932
Yeah, that's the call, Tom. You want anything else?
ออเดอร์สุดท้ายแล้วทอมต้องการอะไร ไหม
I'm heading home.
พอแล้วครับเดี๋ยวคงกลับบ้านละ
Hey, Tom,
ทอมมี่
before you go,
ก็น่าจะไปนะ
I ask maybe a small favor.
ช่วยอะไรฉันสักหน่อยได้ไหม
Luigi, what do you need?
ได้สิครับลุยจิต้องการอะไร
Walk my daughter home.
พาลูกสาวฉันไปส่งบ้านหน่อยซา ร่าเหรอครับ
Hey, I hear she doesn't need any kind of escort.
ที่ผมได้ยินมาเหมือนเธอไม่ต้องการให้ใครไปส่งนะ
She's a tough.
ก็เธอแข็งแกร่ง
There's this
แต่มันก็
pack of boys in need of her place.
มีผู้ชายเป็นฝูงเลยพยายามจะมาเข้าใกล้เธอพวกนักเลงนะแล้วมันก็ชอบขี่โม้
Punks, tutti ragazzi. They talk blue, make advances.
หรือว่าพยายาม จะทำหาข้อได้เปรียบกับซาร่า
Sarah, she gonna speak at the mind. But maybe she says something they don't like.
บางที เธออาจจะ พูดในสิ่งที่พวกนั้นไม่ชอบเพราะเธอไม่ชอบพวกมัน
Things get ugly.
แล้ว
But if you walk her home,
ก็กลายเป็นมีเรื่องกัน
this will remind these punks she's the Don's goddaughter.
ไอ้พวกนี้นะมันทำให้ฉันนึกถึงพวกนักเลงของดอนที่ชอบมา
Problem, Luigi.
จุกจิกลูกสาวฉันอยู่ตลอดไม่ต้องห่วงครับลุยจิผมดูแลให้
I'd be on it. Bene.
แบบนั้นฉันก็ไว้ใจ
Sarah, time to close.
ซาร่าได้เวลาปิดแล้ว มาแล้วครับ นี่ผู้สาวค่ะเลาะนะครับมีอะไรเหรอคะ
What's this then?
ทอ
Tom's gonna take you.
มจะพาเธอไปส่งบ้านนะ
All right.
จริงเหรอ
I just work here.
ก็ฉันก็ทำงานที่นี่เหมือนเธอไม่ใช่ไง
Fine. If it'll make you feel better, Pop.
ก็ได้ ถ้ามันทำให้พ่อสบายใจขึ้นแล้วก็ตามนั้น
I'll see you tomorrow.
ไว้เจอกันนะคะพรุ่งนี้
Let me get my coat.
ฉันไปเอา เสื้อคลุมก่อนแล้วกัน
I'll wait for you outside.
เดี๋ยวผมไปรอข้างนอกแล้วกันนี่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mafia Definitive Edition นะครับผม EP ที่ 3 กันแล้ว
You okay?
นะครับผม เธอโอเคไหม
I don't need anyone walking me home.
ฉันไม่ได้ ต้องการใครมาส่งบ้าน
You were talking about leaving tonight anyway.
สักหน่อย
I guess.
And you can quit worrying about what he's gonna think.
ก็ทำให้พ่อสบายใจหน่อยสิเขาต้องการ ให้เธอปลอดภัยนะ
Treats me like a kid sometimes.
ฉันไม่สนหรอกทอมบางทีเขาก็
Hey, I get it.
สนใจ
He's protective.
เขาแคร์มากเกินไป
He's seen things.
ฉันเข้าใจ นะ
We've all seen things.
ก็เขาเป็นห่วงเธอยังไงล่ะ
You know, we gotta talk about you stealing food.
เธอรู้ไหมว่าเราควรจะคุยกัน เรื่องที่เธอพยายามขโมยอาหารนะ
I cook it, so I get to say where it goes.
นี่ฉันเป็นคนทำเอง
Paulie won't thank you.
ให้ตายสิ พอ
Well, maybe tomorrow's finally going to be the day he fixes his own breakfast.
ลลี่ไม่ขอบคุณแน่ ซาร่า เอาล่ะพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันที่ พวกแกจะได้ทำอาหารเช้าเองก็ได้นะ อย่าบ่นเยอะอย่าบ่นเยอะคนทำอาหารอยู่ตรงนี้ ให้ตายสิ
Could you knock on the door?
เคาะประตูให้ ฉันได้ไหม
Only got so many hands here.
ฉันมือเต็มโอเค งอกแงกงอกแงก เปิดตัวนะครับผม ฮะนี่เหรอถึงแล้วเดินไปส่งบ้านบ้านใกล้นะ หรือว่าไม่ใช่วะเอาอะไรมาส่งอะ ใช่ปะเหมือนเอาอะไรมาส่งมากกว่านะครับ
Sarah!
ซาร่าเห รอ
Is that for me?
อันนั้นให้ฉันใช่ ไหม
Yeah, though it's not as much as last time.
ใช่ค่ะ ไม่เยอะเท่าคราวที่แล้วนะ
Nona thinks you're an angel.
ก็เพียงพอแล้ว
The Don hates being
ทุ กคนคิดว่าเธอในอย่างกับนางฟ้า
put away.
And this has gotta be Tommy.
นี่จะ ต้องเป็นทอมมี่
Sarah told us all about you.
แน่ๆเลยใช่ไหมซาร่าอาจจะพูดถึงนายอยู่ ได้จ
You're a famous race driver, Tom.
ริงเหรอครับ
Everyone talks about you.
ก็นายนะมัน เป็นนักแข่งที่โคตรจะมีชื่อเสียง เลยทอมทุกคนก็รู้จักนายหมด
Yeah, she's right. They do.
ใช่แล้วแหละเธอพูดถูกทุกคนนะรู้จักนาย ไงต่อครับ นี่
Well, anyways, don't let the cold in, Juliet.
ยังไงก็ตาม
I'll see you at church.
อย่าปล่อยให้ จูเลียตหนาวล่ะ
All right. Have a great evening.
เอาละ
Night.
ก็ขอให้ มี
Buena noche, Tom.
ค่ำคืนที่ดีนะ
Mama! Your angel Sarah brought more food.
โอเคครับ ต่อไปก็ พาซาร่านะครับผมเดินกลับส่งที่อพาร์ตเมนต์ของเธอ นะครับผมตรงนี้ ก็
It's nice you do that.
มีสาวๆมากมี
That?
ผู้ชายมากมายสาวๆมากมาย
Well, a lot of hungry people on this block.
นะครับ
Yeah.
ก็คุยกันว่าปกติซาร่าทำแบบนี้ประจำเลยหรือเปล่าครับเอาอาหารมาให้อะไรอย่างงี้นะ
It's a good night for a walk in.
มันก็เป็นคืนที่ดีนะสำหรับการที่จะมาเดินเล่นแบบนี้
Don't get yourself killed on my account, Tom.
นี่อย่า
I try to avoid it.
โอ้ยโทษ
That's all you got?
<laughs> เดินอัด ถนนครับ
You spend all this time with a lady killer like Sam Trapani, and the best line you got is
นายใช้เวลา อยู่กับไอ้ แซมเสือผู้หญิง
good night for a walk anyways?
แล้วประโยคจีบหญิงที่นายมี
Well, it is, isn't it?
ดีที่สุดก็คือ
Yeah, I guess so.
เป็นคืนที่ดีสำหรับการเดินเล่นนะอย่างนั้นเหรอให้ตายสิ <laughs> โดนผู้หญิงดูถูกซะงั้น นะครับ ไอ้ทอมมี่มันก็ขี้เขินด้วยไงเรื่องของเรื่องอะ
Flowers for the lady, signore.
Nah, we're good.
ดอกไม้ให้ผู้หญิงหน่อย ครับ
Now I don't get flowers?
ไม่เอาครับ ทีนี้เราไม่เอาดอกไม้หรือไง
Real date and not some walk home.
จนกว่าเราจะไปเดทกันจริงๆแล้วก็ให้ฉันเดินพาเธอกลับไปส่งบ้านดีๆเถอะ
Yeah, that could happen. If Pop's not gonna stop me seeing one of yous.
ก็เป็นไปได้ นะ
I think he knows anyway.
ถ้าเป็นพวกนายเขาคงไม่หยุดแน่
Luigi?
ฉันคิดว่าเขารู้แน่รู้จริงงั้นเหรอ
Guys have been creeps to me for weeks.
คงไม่รู้หรอก ไอ้คนพวกนี้ น่ะตามฉันมาเป็นอาทิตย์
But I didn't tell you as I know what you like.
แล้ว
I mentioned it to Dad this one time, and all of a sudden he gets you to be my knight in shining armor.
ฉัน ไม่อาจจะไม่ได้บอกนายแต่ฉันรู้ว่านาย รู้นะว่ามันเป็น ยังไง ฉันเคยบอกเรื่องนี้กับพ่อครั้งหนึ่ง
So yeah,
เพราะฉะนั้นก็
he knows.
Huh.
เขารู้อยู่แล้วแหละ
Well, like I say,
ก็อย่างที่ฉันพูดนะ
guess there's no problem with me.
เรื่องนั้นไม่ได้เป็น ปัญหาอะไรกับฉัน
You wouldn't last long. I know what happened to all the other guys I dated.
ถ้าเขามี ปัญหาแล้วก็นาย คงอยู่ได้ไม่นานหรอก
I helped hide the bodies.
ฉันรู้นะว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับผู้ชายที่ชอบมายุ่งกับฉัน
I've been trying to keep you safe, Tommy Angelo.
ฉันกำลังพยายาม ทำให้นายปลอดภัยนะทอมมี่แองเจ
All the time.
โล
Let's go someplace. Tomorrow night, maybe.
พรุ่งนี้คืนพรุ่งนี้เราค่อยหาที่ไหนสัก
The pictures, maybe.
ที่ไปกันเถอะ
And get you flowers.
แล้ววันนั้นฉันค่อยซื้อดอกไม้กับเธอแล้วกัน
That'd be good.
Oh, hey there, darling.
โอ้เฮ้ยที่รัก
You stepping out on us?
นี่
Piss off.
นอกใจเรางั้นเหรอถอยไปเลยเวน
Kiss the kitten, dollface.
เฮ้ยไม่เอานะอย่ามาทำหน้าใจร้ายแบบ นั้น
You going to have trouble here?
Trouble started back when you tried to steal our girl, Chief.
นี่เรากำลังจะมี ปัญหากันเลยครับ นี่แกพยายามจะขโมยผู้หญิง ของเราเหรอพ่อหนุ่ม
You sods aren't careful.
เฮ้ย
You'll end up in wooden overcoats.
ถ้าไม่ระวังแล้วก็แกได้ไปซุกอยู่ตรงพื้นแน่
Last chance to walk away.
กูให้โอกาสมึงครั้งสุดท้ายถอยไปซะอีกพวกกรวก
We know who you work for.
พวกเราไม่ใช่ลูกกระจอกนะเว้ยฉันรู้ว่าแกทำงานให้ ใคร
Salieri might have been the big six when he was younger,
ซาเรียลี่นะ อาจจะเป็น
but he's all washed up
พวก
now.
6อำนาจ ใหญ่ของเมืองแต่เขาก็ยัง
It's only a matter of time before Morello punches his ticket.
เด็กกว่า
I don't need Salieri.
อีกไม่นานโมเรโลก็จะจัดการทุกคนแล้วผม ไม่ได้ต้องการซาเรียลี่หรือใครก็ตาม
Not for this.
Well,
สำหรับเรื่องนี้ แกได้ยินไอ้หมอนี่ ไหม
see what you got, Cake Eater.
งั้นก็มาดูกันเถอะว่าแกมีดีอะไร ไอ้คนกินเค้กหลบได้ไอ้โง่นี่นี่นี่หมัดมวยไทยหมัดมวยไทยเฮ้ยระอุระอุระ ต่อยอยู่ต่อยต่อต่อยต่อไปฮะหลบหลบ ต่อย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 แบบสองจุ้งหนึ่ง ฮุกขวาต่อยอีกต่อยต่อยนี่จุ้งอีกต่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหมัดขวาหมัดซ้าย ทุบแล้วจับโคก ต่อยเข้าไปปากเลือดออก บอกไม่ถูกต่อยอีกต่อยอยู่ต่อยต่อ ทำอะไรเอ้ยหลบไม่ได้โอ้โหกดไม่ทันครับหลบอีกยังไงไอ้ยังไงยังไงหัวเถิกมาครับเอ้ยแร่ เฮ้ยฮะฮึ เรียบร้อย
Tommy!
ทอมมี่ อุ้ยโอ้โหมีคนนึงอุ้ยไอ้เบิ้ม จะเอาใช่ไหมเบิ้ม เบิ้มเอาครับมา ตากูและไอ้กรวกมาเลย หวังว่าแกจะเก่งกว่าเพื่อนแกนะมากูก็มีมึงมีคนเดียวหรือไงโอ๊ยหลบไม่ทัน ต้องหลบก่อนโอเคมันต้องหลบก่อนเท่านั้นเลย ใช่ไหมโอ๊ย หลบได้ไอ้โง่ไอ้มึงเถอะเหมือนกันมึงเถอะเหมือนกันมึงเถอะเหมือนกัน มึงเถอะเหมือนกันกูหลบได้กูฟาดฟาดฟาดคอมโบ3ที กูหลบได้อีกแล้วโดนครับโดนโดนโดนฮะมันเป็นเช่นไรกูหลบอีกแล้วฟาดฟาดฟาด อย่ามาอ้วนแถวนี้หนู
You son of a bitch!
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ทุบทุบจับรัดคอจับรัดคอแล้วไงต่อครับทอมมี่ ละแค่นี้ มีมหาซาร่าครับ ทุบ เฮ้ย ยังไงเอาไปฮุก ขวา
Got a good right hook, I'll give you that.
นั่นเป็นฮุกขวาที่ดีขอบอกเลย
You're bleeding.
ในเลือดไหล นะ
Come up to my place.
มาบ้านฉัน ก่อนสิ
Take a look.
เดี๋ยวดูให้ คือซาร่าเขาเป็นผู้หญิงสวยนะ ไอ้พวกนี้ก็เลย ชอบนะครับผมแล้วก็มาเคลมไงเคมโบเดียไง ว่าแบบว่าเป็นของตัวเองนะครับเป็นผู้หญิงของฉันเป็นผู้หญิงของ แก๊งเรา
Well, you gonna come in and take a load off For what?
จะเข้าบ้านมาไหมหรือจะไม่เข้า เข้าครับเข้าครับนี่กระดูจัง เลย
Wondering when you'd invite me up.
สงสัยจังเลยว่าเมื่อไหร่จะเชิญ สุดท้ายก็ เชิญนะ
Bank's closed, slugger. I'm just gonna patch you up is all. Now go sit down on the couch, roll up your sleeve.
ธนาคารปิด แล้วเพราะฉะนั้น เดี๋ยวฉัน จัดการ ทำแผลให้เองเกี่ยวอะไรกับธนาคารวะ
I'm getting my sewing kit.
<laughs> เกี่ยวอะไรกับธนาคารเพราะอาจจะแปลผิดก็ได้นะมันอาจจะเป็นความหมายอื่น อุ้ยไปโดนตอนไหนอะแขนเลือดไหลขนาดนี้ตอนไหน วะ
Doesn't look too bad.
ก็ไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นนะ
You need something for the pain?
ต้องการอะไรเรื่อง
No, I'm fine.
You don't have to do that.
อย่างเช่นยาแก้ ปวดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
I can see it fucking hurts, Tom. You want to pretend it don't go ask Paulie to staple you up.
ฉันเห็นอยู่ ว่ามันดูโคตรเจ็บเลย ทอม อย่ามาพยายามทำตัวแข็งแกร่งหน่อยเลย
What do you got?
แล้วเธอมีอะไรบ้างล่ะ
Compliments of the Don.
อุ้ย กินเหล้าหนึ่งที กินด้วย จุกจุกโอเค
Take another.
เอาอีกสิ เอาอีกโอเค อึกอึกอึก อึกอึก
All right.
เอาละ
You gonna grin and bear this?
ทนหน่อยแล้วกันนะ
Yeah, I'll be okay.
ฉันโอเคอยู่แล้ว ดี
Because I don't need the little old lady next door complaining to the super about all that
เพราะฉันไม่ต้องการผู้สาวแถวนี้มาคอยบ่นว่าเจ็บแค่ไหนตอนที่กำลังทำอยู่
It's gonna take as long as it takes.
เร็วๆหน่อยแล้วกันโอเคไหม ฉันก็จะต้องทำนานเท่าที่ทำได้นั่นแหละ
The sloppier the stitch, the uglier the scar.
แผลแย่แค่ไหน
That right.
ฉันก็ต้องทำให้มันดีเท่านั้นไม่งั้นเดี๋ยว แผลเป็น
You stitched up a lot of fellas.
ดูแย่เอานะ นี่ นาย
Just my father.
นี่เธอทำแผลให้กับผู้ชายกี่คนกันเนี่ยก็แค่พ่อฉันเอง เอา วะ
Ma would really go after Luigi sometimes. He got pretty good at ducking dinner plates.
แม่เองก็ บางครั้งเองก็มาทำ แผลให้กับลูจิ
So one day she stabbed him with her knitting needle.
เหมือนกันก็คือพ่อเขานะครับ
Right through the hand.
What for?
เคยไปมีเรื่องกัน วันหนึ่งแม่ก็เลยต้องมาเย็บให้พ่อ
'Cause
ด้วยนะ
she was an ugly, jealous drunk.
อันนี้ผมแปลไม่ออกเลย
There. Not my best work, but
เอาละ ฉันทำงานได้ไม่ ดีเท่าไหร่แต่ฉันคิด
it'll hold.
ว่าแผลมันก็น่าจะโอ
The scar will be something to remember you by, if nothing else.
เคนะ แผลเป็นนี่ทำให้ผมคิดถึงคุณแน่ต่อจากนี้
You're staying over.
ไป
Can't have you stumbling through the neighborhood pie-eyed.
นอนพักที่นี่ เถอะ
Not when them hoods are out looking for you anyways.
ปล่อยให้คุณเดินเซแถวนี้ไม่ได้ เด็กพวกนั้นก็กลับมา กระทืบนายอีก
Yeah, okay.
ได้เลย
You got an extra blanket or something?
มีผ้าห่มเพิ่มสักผืนไหม
No. And the heat's out.
ไม่มีนะแล้วมันก็ อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยมือเฮ้ยมือเฮ้ย ทอมมี่
This'll do.
อุ๊ยอุ๊ย แบบนี้ก็โอเคแล้วนี่โอ้โห มันเก๊กโลว่ะทุกคน Good night for a walk anyway ว่ะ เป็นค่ำคืนที่ดีจบ chapter ซาร่านะน่าจะเป็นคนรักอย่างแน่นอนเนี่ยผมสำหรับ ทอมมี่แองเจโลจัดไป แปนต่อครับ ไม่เบานะมือปลาหมึกเหมือนกันนะ Better get used to it นะครับผมควรจะชินได้แล้วปี 1932 เช่นกัน
This can't stand.
สิ่งนี้นะไม่ไหว แน่
Sarah's okay, boss.
ซาร่านะโอเคครับบอส ผมดูแลเธออยู่
She started working here before she could see over the bar.
เธอ ทำงานที่นี่ ก่อนที่เธอจะ
I don't have a daughter of my own.
ก่อนที่ตัวเธอจะสูงพอที่จะเห็นบาร์ซะอีก
I'd do anything for Luigi Salieri.
ฉันน่ะไม่มีลูกสาวทอมแต่ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อลูกของลุยจิผมเช่นกันครับ
We all would.
พวกเราเองทั้งหมดนั่นแหละผมคิดว่า
That's right, boss.
ถูกแล้วครับบอส
Anything for Luigi and Sarah.
Do those bastards think this is fucking Luna Park or something?
ทุกอย่างเพื่อลุยจิและซาร่า ไอ้พวกนี้มันเป็น บ้าไปแล้วหรือไง
I'll rip them apart with my own hands.
ผมจะอัดพวกมันให้ร่วง เลย
Our business is protection.
ธุรกิจของพวก เราก็คือการป้องกัน
But who's going to pay up when they learn we can't even protect one of our own as she walks home from work?
ใครจะมาจ่ายเงินให้เรา ถ้าเกิดเรายังปกป้องคนของเราเองไม่ได้
So what do you want us to do?
Teach these boys a lesson.
คุณต้องการให้เราทำอะไรครับ ไปสั่งสอนไอ้หมอนี่ซะไอ้
Break every bone in their bodies.
แก๊งพวกนี้
Put them in wheelchairs. Bust their faces up so bad even their mothers can't look at them without screaming.
ต่อยมันให้ร่วงทำให้ มันต้องขึ้นไปอยู่บนวีลแชร์ ทำเสร็จปุ๊บ ก็ให้
We know where they're holed up?
พ่อแม่มันก
My friend on the phone says we should start looking into Chinatown.
รีด ร้อง หาลูกชายที่สมประกอบไม่ได้ต่อไปโอ้โห
Anything different now, son.
ผมแปลเกือบไม่ทันให้ตายสิ
Tommy,
ทอมมี่
go to Vinny, get us some gear.
ไปหาวินนี่
Meet me at Biff's place.
ไปเอาของมาเดี๋ยวนี้
Yeah, okay.
เตรียมตัวให้พร้อม
Leave these punks laying in the street. I want everyone to know
ปล่อยให้นักเลง พวกนั้นนอน อยู่บนถนนด้วย
we do not allow mad dogs to run wild in our neighborhood.
ฉันต้องการให้ทุกคน
You got it, boss.
ปล่อยหมาบ้าออกไปอาละวาดในค่ำคืนนี้ จัดไปครับน่าจะ ได้
Some of these sons of bitches may still be on our turf.
action อีกแน่นอน
I'll check the neighborhood. Make sure they
คิดว่ายังมีหมาตัวไหน
Biff.
หลงอยู่ในถิ่นของเราบ้าง
Yeah, same.
ฉันไปดูรอบข้างเอง จัดไปเดี๋ยวฉันเอาด้วย
Okay, so when you're done with Vinny, come find me in Chinatown.
เอาแหละถ้านายไปเตรียมตัวกับวินนี่ เสร็จแล้วมาเจอฉันที่ไชน่าทาวน์
Sure, let's go bust some
These punks show
ไปทุบหัวกันดีกว่า
Where's the respect in this city gone, Frank?
จัดไปครับแซมแล้วก็พอลลี่นะ ไปเราไปเตรียมตัวกับวินนี่ก่อนครับ Talk to Vincenzo ครับ ชื่อเล่นก็คือวินนี่นะครับคนนี้นะไปขึ้นไป
Hey,
เฮ้ย
here for some heaters, Tom.
Nah,
มีปัญหาเหรอทอม
already going and healed.
ไม่ครับ
Paulie and me,
พอลลี่กับผมนะ่ะ
gotta give a beating to some punks who've been on our turf.
พวกเราจะไปอัดไอ้พวกนักเลงที่อยู่ ในถิ่นเราสักหน่อย
Don't want to pull this. Piss in our own street.
ผมไม่อยากดึงปืนนี่เท่าไหร่แต่ ว่า
Something to bust heads, that's all we need.
ผมต้องการอะไรสักอย่างที่เอาไว้ทุบหัว นั่นแหละแค่นั้นก็พอละ
Sam turned over some guy's warehouse and,
แซมไปบู๊ใน โกดังคนอื่นมา
autographed by Babe Ruth himself, the guy said.
แล้วก็ ดูสิ
I mean, that's horseshit.
มีลายเซ็นจากบาร์บรูท ด้วย
They bust heads. The punks won't have time for questions.
แล้วก็นะถ้าไว้ทุบหัวแล้วไอ้ของ พวกนี้น่ะไม่เกิดคำถามแน่นอน
No, they won't. Thanks, Vinny.
ไม่แน่นอนครับขอบคุณมากนะวินนี่ หยิบไปให้แซมกับพอลลี่ครับ เดี๋ยวจะแค่พอลลี่คนเดียวไปทุบก็พอแล้วนะครับไปเจอกับพอลลี่ที่ไชน่าทาวน์ครับจัดไป ผมคิดว่านั้นน่าจะเป็นจุดมุ่งหมายนะครับเราเปิดกระดาษของเราเอารถแรงไปเลยแล้วกันครับไป รถแรงครับ กดอะไรวะอ๋อกด left right ครับ เฮ้ยรอบนี้มอไซค์ป่ะทุกคนลองมอไซค์ดีกว่าป่ะ นี่เราแวน โอ้โหมอไซค์จ่ายตลาดไปครับ เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ มีความเร็วมีความเร็ว เท่านี้เร็วแล้วนะครับในเกมนี้นะเท่านี้มันถือว่าเร็วแล้วนะครับ เท่านี้มันถือว่าเร็วมากแล้วครับเพราะฉะนั้นอย่าไปบ่นนะครับ ขับยากอยู่เหมือนกันนะสำหรับมอไซค์ มีความเร็วยากกว่ารถใหญ่รถใหญ่มันเลี้ยวไม่ได้แล้วมันยังดิฟได้นะ อ้อมมาเลยจังหวะนี้ อุ้ย รถลื่นครับรถลื่นรถไหลรถไล่นี่รถไล่ ไปครับตรงนี้เจอทาง ปึ๊บโอเคถึงละ พอลี่ มาได้เวลา
About time. Come on, I'm wet through. Why Biff move in with this
มาจนได้ให้ตายสิจะเปรียบหมดแล้ว
Give him a break. He's in love.
ปล่อยหมอหน้าไปเถอะมันหลงมันกำลังมีความรักอยู่
Finally glues to the Shanghai skin flicks.
ทำไงได้มันไปยุ่งกับพวก เซี่ยงไฮ้เองนี่นะ
Problem with you, Tom, you always soft.
ปัญหากับนายนี่ทอมนายเนี่ยเอาแต่ใจอ่อน อันนี้หมายถึงคนคนหนึ่งในแก๊งนะครับผมกำลังมีความรักก็เลยทำงานได้ไม่ค่อยดีนะผมแปลไม่ทันนะเมื่อกี้โทษทีนะครับ เอาแต่โฟกัสกับฝนอยู่นะนี่ก็เป็นโซนไชน่าทาวน์นะครับผมมาที่ pawn shop นะครับผมบิฟ นะครับ มา
Biff, you fat bastard.
บิฟไอ้อ้วนเอ้ยเป็นไงบ้าง
How you doing?
老千，你爭我哋錢，
แล้วพูดจีนครับแต่ทั้งโนหนีจีน
所有嘅錢擺晒出嚟。
จีนไปสาชอ่ะ
Dogface, great to see you.
หวัดดีหน้าตุ๊กตาเอาเธอไปทีบิฟพวกเรามีเรื่อง
Upstairs, please.
ขึ้นบันไดไปเดี๋ยวนี้ จิ้งจองจิ้งจ้า
What's the beef?
Need some information.
แล้วมีเรื่องอะไรหรอวันนี้เราต้องการข้อมูลเดี๋ยวนี้ เลย
Joker's causing trouble.
มีพวกนักเลงหางแถวที่ไหนก็ไม่รู้มาสร้างปัญหา แล้วมายุ่งกับลูกของลุยจิ
You got any more?
แถวนี้มีเยอะเลยนะต้องการอีกเหรอ
One of them's a weasel named Billy.
ไอ้พวกนั้น หนึ่งในพวกนั้นชื่อบิล
Pals with a grizzled chump and a bruiser with a bald head.
ลี่
Right,
พวกมันเตรียมของไว้ทุบหัวเต็มไปหมด
I know. They're set up in the old service station
ฉันรู้จักพวกนั้นแล้วแหละพ วกนั้นชอบอยู่ที่
over. They hog some gear every now and then.
ศูนย์บริการ อีกบล็อกหนึ่งเป็น ศูนย์เก่าๆนะ
Small time.
<laughs> That's why I knew to come to you, Biff.
ฉันถึงได้มาหานายไงบิฟ
Time.
Out the back, across the street.
นายมี ข้อมูลเสมอ
You'll find them there.
Thanks.
ออกไปตรง ถนนอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวก็เจอเอง
See you around.
Paulie,
ไม่เจอกันนะนี่พอลลี่
about that dough?
เกี่ยวกับเงินนั่นน่ะ
Relax, just waiting for my guy to come through.
ใจเย็น นะ
It'll be next week.
รอคนของฉันมา
Just sit tight.
อาทิตย์หน้าค่อยมาเก็บรอไปก่อนก็ได้ แป๊บ Find out where the gang hangs out นะครับผมเราไปหาว่าไอ้แก๊งนี่มันอยู่ไหนกันนะ เคลียร์ให้เรียบร้อยนะให้มันรู้ว่านี่มันถิ่นใคร
What was that?
นี่คือถิ่นดอนไอ้พวกโง่
You and Biff got something going on?
ลุงดอนนะครับ จริงลุงดอน
Guy I know is bringing in a shipment of suits. Classy ones, Mexican.
ไป let's go เดี๋ยวก็เจอนะครับไปกับฮอลลี่
Getting suits from Mexico?
นะ
No, idiot, the suits are Luigi from a loft up downtown.
follow Polly to the service station นะไปศูนย์บริการที่เขาพูดถึงนะครับศูนย์เก่าๆนะ
The tailor is from Mexico.
เดินไปก็น่าจะเจอแล้วนะเขาบอกว่าเดินออกหลังร้านไป
Originally, anyways, he lives in Holbrook.
อยู่ฝั่ง ตรงข้ามนะ
The Don know about this?
ฝั่งเดียวกับถนนเลยนะ
Yeah, he'll get his cut.
โอเค
You just keep this under your hat.
I guess I heard nothing.
You gonna know these punks when you see 'em?
ปึ๊บ คิดว่าจะรู้จักไอ้นักเลงพวกนี้ไหมตอนที่นาย
Yeah.
เห็นมันอะ
Though, I guess if I don't, all we gotta do is find the other guys in Chinatown that look like we do.
แน่นอน เพราะถ้าฉันไม่รู้จักแล้ว ก็ สิ่งที่เราต้องทำก็แค่ตามหา มันอีกใช่ไหมล่ะ
There it is.
ตามนั้นเลย ตามจนกว่าจะเจอนะครับเราจะเอามันให้ล่วงนะครับมันมายุ่งกับซาร่านะครับผม ผู้หญิงของเรา
Here's how we do this. I walk in and start
เอาล่ะเราจะทำกันแบบนี้นะฉันจะเดินเข้าไป
do the same.
อัดพวกนั้นให้เรียบนายเองก็ทำเหมือนกันห้ามยิงก็พอโอเคไหม
No shooters. Nah, this plan gets used a lot. I think we gotta go in through the side.
ไม่เอาละแผนนี้นะใช้ตลอดเดี๋ยวนายก็ชินฉันจะไปทางด้านข้างเอง น่าจะเป็นอันนี้นะครับผม Service Station นะครับคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้เลยนะ มาครับอันนี้ก็ เปิดประตูใช่ไหม Kick
Telling you, nicest ass I've ever seen in my life.
กูบอกมึงเลยนะเว้ยไม่เคยเห็นตูดที่เยี่ยมขนาดนั้นมาก่อนเลยเฮ้ย
Billy, it's the guy from the other night.
บิลลี่
We gotta go.
ไอหมอนั่นมันคนจากคืนที่แล้วนี่หว่าทุบแม่งเลยครับเดินอัดเหรอมึงเอาไง คืนที่แล้วทำอะไรไว้ โอ๊ยกดหลบไม่ทัน What you got What you got เหรอ What you got เหรอกูทุบให้เอาไปอีกหนึ่งหัว เอาไปอีกหนึ่งหัวเอาไปอีกหนึ่งหัวฮะลบอะไรหลบ หลบลบอะไรกูทุบกูปัดมีดทุบเบาๆแต่ทุบเจ็บแล้วทุบอีก หลบได้ I make it quick จะทำให้เร็วโอ้เร่ โอ้เร่ กูทุบขาแตก แล้วจบหรือยังกูเตะอีกรอบนึงล่วงไปไส้กรวกเอ้ย เก็บมีดด้วยอยากได้นี่ เอา ทุบดีกว่า มันแทนไอ้นี่เลยเหรอ เนี่ยครับเราเป็น ไอ้นี่นะครับ ข้ามรั้วไปทอมแล้วเข้าเดี๋ยวมันหนีไป เฮ้ยอย่าให้มันไปถึงบิลลี่นะเว้ย ถึงแน่เดี๋ยวมึงเจอกู เฮ้ยหลบก่อน มันมีปืน มึงตายแน่วันนี้มึงรู้ใช่ไหม เฮ้ย เอาปืนมาเลยไอ้หมอนี่มันจริงจังแล้ว
I go up. You go through there.
นายผ่านไปซะเดี๋ยวฉันไปข้างบนเองโอเคอ๋อสเปซ ได้แน่นอนโอ้โหกว่ามันจะฉีกประตูเสร็จกูไปถึงก่อนแล้วครับอย่างนี้ บิลลี่ลองไปแล้วตอนนี้เลย ไม่ยิงกับเรา เฮ้ย มันมีอันนี้ให้ยิงนะครับ หัวไป นี่ผมถีบนะครับ มีเหรอ ใครยิงผมวะเมื่อกี้ไม่มีนะโอเค วิ่งไปครับ มานี่เลยพวกนักเลง ระเบิดหนึ่งทีครับ ยังไงมันยังไงฮะมันยังไงมันยังไงมันยังไงเฮ้ยแล้วทำไมผมเลือกแค่นี้ กำโดนยิงได้ไงวะเนี่ย Clear the yard ครับโอเค ไฟไหม้ครับพุ่งเข้าไป ไม่ต้องยิงนะนี้โดนไฟไหม้แล้วรับทราบรับทราบเฮ้ย โอ้ยโอ้โหล่วงไอ้เวรเอ้ยอยู่ดีก็ออกมายิงลูกซอง โอ้โหเพื่อนเตือนว่า shotgun ระวังด้วยกูโดนยิงไปแล้วเพื่อนเพิ่งเตือนโอ้ my god ทอมมี่กูโร you died ไม่เป็นไรผมมี2ชีวิต2ชีวิตมาครับเอาใหม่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  เมื่อกี้เลือดผมลดจากอะไรก็ไม่รู้นะครับโดนใครยิงก็ไม่รู้ครับ มุมนั้นไม่น่าโดนยิงได้แต่เอาใหม่ ลบ เอาปืนออกมา นี่โอเค เปี้ยง ตัวปิวไอ้พวกโง่ มีตอนนั้นคนหนึ่งครับยิงโอเคหัวแตกตรงนี้คนหนึ่งยิงปั๊บปั๊บปั๊บหัวแตกจัดไป ที่ประตูเฮ้ยไป โดนแน่พวกนักเลงทางแถวแกโดนแกไม่รอดแน่ กำลังมาแล้ว
Clear a path to Billy, Tom.
แป๊บ Holy shit เลยอะมา ไม่ยอมปล่อยแค่นี้ผมกัดไม่ปล่อย เอายัง นี่ไงนี่ไงนี่ไง ลูกซองระวังตัวด้วยมันอยู่ใกล้ครับอุ้ยโอ้โห ยิงโดนได้ไงวะระยะนั้นเก็บเลย shotgun กูเก็บเลยกู heal ด้วย healing first we healing ตามบิลลี่ให้ทันจัดไปครับ เอาทุกคนมานี่เลย มันเอาจริง จัดการมันซะ เอาปืนพกก่อนก็ได้ครับตรงนี้ระยะไม่ดีครับซ้ายเราไม่มีนะมีตรงกลางคนหนึ่ง หัวแตก เฮ้ยโอ้โหฝั่งนี้มองไม่เห็น อยู่นู่นครับ โอเคเรียบร้อยหัวแตกไป ชิดอ่ะอุ๊ย อุ๊ย หัวแตกจัดไป เข้ามาเก็บกระสุนกันครับตรงนี้กระสุนแล้วหมด อะไรอ่ะให้เก็บอะไร เฮ้ย Pocket Revolver จัดไปครับ เน้นเท่ครับเน้นเท่ อ๋อแล้วต่อยกำแพงเฉยกดผิดทอมมี่ระวัง เป็นไหมครับ ไปเฮ้ยเจอไหมไม่เจอนะครับผมมันหนีไปแล้วที่ประตูเอ้ยถึงแล้วเว้ย
Johnny, get down! Oh, come
จอนนี่หลบเร็ว
get out of here!
ออกไปจากที่นี่ กัน
We gotta get to a car, Tom!
ตามรถไปเร็วทอม
Scram!
กรีดซะ <laughs> กรีดซะอะไรคือกรีดซะโอ้โหรถอะไรวะนะโคตรเท่เลยรถเราอะสมิธครับ
We can't lose them!
ไปเร็วต้องตามไม่ทันโอ้โหแล้วรถช้าจัด รถช้ามากครับคันนี้
Reloading!
reload อยู่บอกทำไมเนี่ย ไปครับ skill การขับรถ 40 ปี
So careful, Tom. The road's a river.
ไม่ใช่นะครับเกิดมาไม่ถึง30เลยบอก40ว้าย
Don't worry, I got this.
drift โอ้โหเก้าอี้พังไปหนึ่งทีแต่ไม่เป็นไร เลี้ยวได้อยู่ครับเลี้ยวได้อยู่โอเคไป go ปึ๊บตรงนี้ต้องเลี้ยวแล้ว drift โอ้โห ไม่ไหวครับรถบังคับยากมากคันนี้หนักสุดๆขับรถไปนู่นแล้ว หนีเป็นหมาอะไรพวกนี้
You're sleeping at the wheel?
<laughs> แกหลับอยู่หรือไงเนี่ยขับให้ทันสิวะไปอยู่รถมันช้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
You ever seen guys piss their pants this quick?
เร็วสุดแล้วเว้ย
If you look through the rain, you can see it dripping out the back of their car.
แกเคยเห็นใครหนีเร็วขนาดนี้มาสำหรับคนที่เพิ่งไปอวดเก่งมาเมื่อไม่กี่วันก่อน จริง ไอหมอนี่แม่งอวดเก่งแต่ตอนหนีอย่างเร็วเลยครับ ไปครับเราดิฟมาโอ้ my god ติดเสาไฟฟ้า
On, we can't let him get away.
เร็วเข้าเราปล่อยให้มันหนีไปไม่ได้นะเว้ย ได้เลย ได้เลยได้เลยได้เลย กำลังพยายามอยู่ โอ้โหแม่งขับโคตรยากครับรถบ้าอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ my god
Come on, come on, we can't let him get away.
เร็วเข้าเร็วเข้าปล่อยไม่ได้จริงจริงปล่อยไปไม่ได้แล้วทำไมรถมันช้าขนาดนี้ไม่ให้รถเร็วๆหน่อยวะ ฮัลโหล โอ้โหเมมแล้วครับกูเมมแล้วอันนี้กูเมมแล้ว เมมปากเอ้ย เบรกขนาดนี้ยังเลยอีก มันไปนู่นแล้ว
These guys are gonna regret they ever set eyes on Sarah, huh?
ไอ้หมอนี่พวกนี้นะมันเสียใจแน่ที่ทำอย่างนี้กับซาร่า
Himself. Well, they're not walking away from that.
ขับชนซะเอง แบบนี้ไม่ไหวแน่เอาหนีจนขับชนครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ โดนแน่หมด สภาพอย่างนี้โดนแน่
Don't want to pop.
เอามันออกมาแล้วตีหัวมันซะทอม ลงมา
No. No,
ไม่ครับไม่ครับเดี๋ยว
wait. Please.
ได้โปรด
Please, I don't want to
ผ
fucking die, man.
มยังไม่อยากตาย โอ้โห
Christ, Tom.
พอดีมันจัดเลยครับให้ตายสิ ทอม
You can't feel sorry for these animals.
แกจะมา สงสารไอสัตว์พวก
Not like this one punk if you give him the chance.
นี้ไม่ได้ ไอคนพวกนี้ น่ะ
Trigger without thinking.
ถ้าแกให้โอกาสมัน แล้วยิงโดยที่ไม่คิดซะก่อนแล้วก็
Guess I'm out.
ให้ตายสิกระสุนกูหมดแล้ว
This one's finished too.
แต่หมอนี่คงตายแล้วแหละ ไหนดูสิ บุหรี่ครับเอาของเขามาสูบ
<sighs>
จุดเลย
Oh, Christ, Tom.
ให้ตายสิทอม ตั้งสติหน่อย
You remember what those guys wanted
ลืมไปแล้วหรือไงว่าไอ้พวกนั้นต้องการทำอะไรกับซาร่าน่ะ
Yeah.
ฉันจำได้
Just
ก็แค่
Hey.
นี่
Let's get out of here before the bulls show up, huh?
เราไปกันก่อนที่พวกตำรวจจะมากันเถอะโอเคไหม เรียบร้อยนะผม Storm could cloud over Chinatown นะผม นะก็ เรียบร้อยนะทุกคนสำหรับ EP นี้นะครับอาจจะสั้นนิดนึงนะครับผมแต่ว่ามันเป็นช่วงปีใหม่นะผมก็ค่อนข้างยุ่งๆนะผมกับเรื่องที่บ้านนะครับผมจึงทำให้ต้องจบ EP นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนก็วันที่ลงคลิปนี้ก็จะน่าจะเป็นวันที่1นะครับพอดีเลยนะฮะ ผมจำเป็นที่ต้องทำคลิปนี้ในวันที่31นะครับเตรียมเผื่อไว้จะได้เป็น daily clip ให้กับทุกๆท่านนะครับหลังจากนี้ผมก็จะไปข้างนอกนะฮะก็เลยต้องทำเผื่อไว้นะครับผมขอให้ทุกคนเนี่ย มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมมีความสุขมากๆในปีใหม่นี้นะครับผมคิดอะไรก็สมความปรารถนาทุกอย่างเลยนะครับผมแล้วก็ ไม่ลืมที่จะมาสนุกกับ Qslash Channel กันอีกเช่นเคยนะครับอย่าลืมนะ Subscribe และ share เหมือนเดิมนะครับผมแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปอย่างแน่นอนครับ แล้วเจอกันบ๊ายบาย